กินผึ้งสดๆกินผึ
อ่ะกล้องแม่อ่ะเอาไปเรียนถ่ายวิดีโอไหม้
งที่สวนสดๆเลยเนี่ย
เอามามี่
มันมีโอ้ย
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอ
ผึ้ง
อ่ะหนึ่งสอง
หลายผึ้งมีหลายหลายรัง
เอายกเป็นไงน้องมี่ ฉ่ำๆไหม
มันหวาน <laughs>
มันหวานมากไหมคะ
หวานมากๆเลย
เหรอ ไหนชิมให้ชิมดูหน่อยดิชิมให้ดูหน่อยดิคะ ชิมให้ดูหน่อยดิ อ่ะยกกัดเลยหนึ่งสอง โอ้โหโอ้เต็มเต็มเป็นไงบ้าง หวานมาก ที่ไหนเนี่ยที่สวนปู่ใช่ไหม โอ้น้ำเลยหยดหยดระวัง เลิศไหม